เรียกว่าฤดูก่อก่อสร้าง <laughs> ฤดูก่อสร้างนะฮะมันก็หลายหน่วยงานที่ก่อสร้างกันนะฮะขุดขุดเจาะเจาะนะครับเทคอนกรีตเสร็จแล้วก็บางทีบางส่วนก็วางท่อนะฮะประเด็นบางทีเราก็อยากให้คุยกันว่าถ้าเกิดจะทำถนนเอ้ยจะวางท่อเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำถนนนะครับให้เป็นการวางท่อมันแล้วเสร็จก่อนนะโครงการอะไรก่อนอะไรหลังถึงจะเหมาะสมเพื่อประหยัดงบประมาณของแผ่นดินจะอ้างว่ามาไม่พร้อมกันบ้างอะไรบ้างก็สุดแท้แต่แต่ story เมื่อวานที่ไปลงพื้นที่เนี่ยเป็น ตรงเขาเรียกว่า ประชาสโมสร ตัดทางรถไฟใต้ทางรถไฟประเด็นก็คือว่าเรา happy ที่เขาก่อสร้างแล้วเสร็จนะฮะก่อสร้างแล้วเสร็จหลังเราอิดโรยกับปัญหาเรื่องของ รถติดที่ประชาสโมสรนะฮะพอเรา happy ว่าเฮ้ยเปิดแล้วนะตรงใต้ทางรถไฟเปิดสมบูรณ์แบบแล้วประมาณมกราเมื่อเดือนที่แล้ว happy แป๊บเดียวเมื่อวานไปเจอ story ขุดถนนนะฮะขุดถนนตุ้มตามตุ้มตามไอ้ที่เทไปอะมามาขุดขุดใหม่ขุดออกมาใหม่เอ้ามันกลายเป็นปัญหาซ้ำซ้อนก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องของการที่ต้องแก้ไขงานเนื่องจากงานอาจจะ ไม่ตรงตามสัญญาอะไรประมาณนั้นซึ่งเราก็แบบส่งคำร้องไปเทศบาลนะว่าช่วยช่วยช่วยลงรายละเอียดไปตั้งแต่แรกตอนที่เขาก่อสร้างเลยไปกำกับดูแลไปอะไรเพื่อลดปัญหาผลกระทบที่ตามมาจากการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วต้องมาทุบนับหนึ่งใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเลยว่าอยากให้เจ้าที่ลงลงไปร่วมแจมกับเขาตั้งแต่การก่อสร้างเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ